เรามาดูการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับมือถือ Samsung กรณีหน้าจอแตกแล้วสัมผัสไม่ได้เลยนะ เช่นเครื่องนี้นะครับ มันแตกบริเวณมุมแยงทะแยงนะทำให้หน้าจอสัมผัสไม่ได้สักจุดเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้เราล้างเครื่องแล้วปรากฏว่าเราจะตั้งค่าเครื่องใหม่ เอ๊ะเราจะตั้งยังไง มือถือ Samsung เนี่ยมันดีตรงที่ว่าถ้าเราเสียบ OTG เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ OTG เป็นยังไงก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็นำสายเมาส์นะครับ เราจะนำเมาส์มาเสียบเข้าไป พอเสียบเมาส์เข้าไปปุ๊บ ตัวเมาส์จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกยี่ห้ออื่นนะ ถ้าเป็นพวก Oppo Vivo หรือยี่ห้ออื่นเนี่ย เราจะต้องไปเปิด OTG ในตั้งค่านะครับ แต่มือถือ Samsung เนี่ยมันจะเปิดมาจากโรงงานเลย พอเราเสียบเข้าไปเกิดอะไรขึ้น ดูนะ มันจะมีเมาส์โผล่ขึ้นมาครับ พอมีเมาส์โผล่ขึ้นมาเราก็สามารถใช้งานได้เหมือนคอมเลยครับทีนี้ เราอยากทำอะไรใช้ลูกกลิ้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ หรือใช้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ก็เหมือนกับเราใช้ในแท็บเล็ตหรือในคอมเลยทีนี้ หรือในโน้ตบุ๊กเลย เราก็จัดการต่อได้เลยครับ ถามว่าใช้เมาส์แบบนี้เล่นเกมได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือต่อคีย์บอร์ดเข้าไป คีย์บอร์ด และบางท่านถามว่ารูเสียบมันมีแค่รูเดียวเราจะทำยังไง เราต้องใช้คีย์บอร์ดที่เป็นลักษณะคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะ หรือเราอาจจะใช้เมาส์ไร้สายแทนได้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเมาส์ไร้สายหรือคีย์บอร์ดไร้สายแบบบลูทูธอยู่ เราก็ใช้วิธีตัวหนึ่งเสียบสายตัวหนึ่งเชื่อมบลูทูธเอา โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งค่าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอตั้งค่าได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้งานในตัวเครื่องปกติลองดูนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ก็เห็นว่าเราสามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เครื่องนี้ที่จริงลูกค้าส่งมาปลดล็อก Gmail นะครับ เผอิญว่ามันมีปัญหาเรื่องการสัมผัสหน้าจอผมก็เลยทำการใช้เมาส์ต่อเข้าไปให้ดู แล้วก็ทำคลิปมาให้ดูเพื่อเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ โอเคเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็เอาไป apply เอานะครับ ของใครจอแตกสัมผัสไม่ได้ ตอนนี้ก็ใช้วิธีนี้ลองดูนะครับ OTG สามารถหาได้ในพวก Shopee Lazada นะครับ ตัวหนึ่งไม่แพงครับ